True ID Plus ครับ ปล่อย Original Series เรื่องล่าสุดนะครับ ชื่อว่ารักล้นพุง โอ้ เห็นแล้วหิวเลย <laughs>
หิว ยังไม่ได้กินข้าวเลยตอนนี้
นะฮะซีรีส์รีเมคจากเรื่อง Let's Eat นะครับ ที่เคยโด่งดังจากเกาหลีนะครับ ก็นำมาสร้างใหม่นะครับ โดยนำเอาอาหารไทยเนี่ยแหละครับ มาเป็นตัวดำเนินเรื่อง ซึ่งทอยนะครับที่รับบทเป็นมาวินทวีผลนะครับนักขายประกันตัวท็อปเจ้าของ Instagram รีวิวอาหารชื่อดัง หลังเจอวิกฤตครับต้องหนีกลับบ้านเกิด นอกจากนี้ครับทอยก็ยังพยายามผูกมิตรนะฮะด้วยการชวนสาวข้างห้องครับที่ชื่อเหมียวครับ รับบทโดยสายป่าน อภิญญานะฮะสาวโสดวัย 30 ปีครับที่รับจ็อบเป็นนักเขียนแผ่นพับให้กับงานราชการ เธอรักการกินนะฮะแต่ว่าต้องฝืนใจ เพราะเด็กๆเธออ้วนนะครับจนมาเมื่อเจอทอยนี่แหละครับผู้รักการกินย้ายมาอยู่ตรงข้ามเอาละฮะเหมียวเจอทอยครั้งแรกก็จำได้ทันทีครับเพราะเขาคือรักแรกของเหมียวนั่นเองครับ
นอกจากนี้ครับยังมีเหล่านักแสดงนำนะที่มาร่วมสร้างสีสันครับณัฐ ศักดาทร พิศมัย วิไลศักดิ์ รัดเกล้า อมรดิษฐ์ครับเอ๋ มณีรัตน์ จตุรงค์ โพธาราม เรื่องราวจะสนุกแค่ไหนต้องรอติดตามชมครับ
คุณพระ ไอ้สุกรเอ้ย
ห้ามพลาดเลยครับ รักล้นพุงครับ ออกอากาศทุกวันจันทร์ อังคารเวลา 20 นาฬิกาครับ ทางช่อง True Asian Series HD True Visions หมายเลข 239 และบนแพ็กเกจ True ID TV Plus ครับ เริ่มตอนแรก 26 เมษายนนี้ครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ